หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 3 ประจำวันพฤหัสที่ 1 กันยายน 2565 ครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่เดือนกันยายนแล้วนะครับ เผลอไปแป๊บเดียวนะครับ ผ่านไป 8 เดือนแล้วนะครับ ชีวิตมันช่างเดินกันอย่างรวดเร็วกันเหลือเกินนะครับ เช่นเดียวกับตัวของ Set Index นะ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยก็มีความผันผวนนะครับ แล้วก็รวดเร็วกันใช้ได้นะครับ โดยวันนี้นะครับ Set Index ก็ไปไม่ไหวนะครับ หลังจากตั้งทรงมาค่อนข้างสวยในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ปิดลบไป 17 จุดนะครับ ไปไม่ไหวนะ ปิดที่ 1,622 จุดนะครับ แต่ว่าแม้ว่าจะถอยลงมานะ แต่ว่าความดีงามของเขาก็คือว่ายังคงยืนนะครับอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ ซึ่งตัวนี้เส้นตัวนี้มันขยับลงมาอยู่ที่ 1,612 จุดแล้วนะครับ ส่วนในภาพรวมนะครับ SET Index นะก็ปรับตัวลงพอๆกับเอเชียนะครับ วันนี้ติดลบกันเฉลี่ยประมาณสัก 1% นะครับ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับอาเซียนนะครับ เราอาจจะติดลบมากกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้อาเซียนโดยเฉลี่ยติดลบกันเพียงแค่ 0.4% นะครับ ประเด็นที่เหมือนกันในวันนี้ในเอเชียนะครับ ก็เป็นประเด็นในเชิงลบตกใจกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้มันมีข่าวว่าที่ประเทศจีนนะครับ ก็มีการล็อกดาวน์เมืองเฉินตูนะ เสฉวนนะครับเขาบอกว่ามีการพบการติดเชื้อนะครับ 150 กว่าคนนะครับ เพราะนั้นเพื่อความปลอดภัยตามนโยบาย Zero Covid ใช่ไหมก็ต้องมีการล็อกดาวน์กันทันทีเลยนะครับ เขาบอกว่าเมืองทั้ง2นี้นะครับ ก็มีประชากรรวมกันประมาณ 21 ล้านคนนะ คิดเป็นประมาณสักเกือบๆ 2% ของคนจีนนะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางเรื่องของการผลิตเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับ ก็สร้างความกังวลให้กับหุ้น tech หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกเลยนะครับ ส่วนประเด็นที่2เนี่ยนะครับที่เป็นประเด็นที่ทำให้บ้านเราวันนี้เนี่ยนะครับลงลึกกว่าอาเซียนนะว่ามันน่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของโครงสร้างตลาดหุ้นนะ เพราะว่าประเทศเราเนี่ยนะครับกลุ่มของพลังงานมีสัดส่วนค่อนข้างใหญ่นะเป็นอันดับ2ประมาณสัก 23% ของ Market Cap นะครับอันดับ1เนี่ยจะเป็นกลุ่มบริการประมาณ 24% นะครับคราวนี้เราเห็นเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวกันลงมา2วันติดๆนะจับนับรวมกันเนี่ย2วันลงกันมาประมาณสัก 7% นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับระหว่างการเทรดเนี่ยก็เห็นราคาน้ำมันลงกันไปอีกเกือบ 1% เพราะฉะนั้นกลุ่มน้ำมันนะครับอย่างเช่นตัวของปตท.สผ.ปตท.เนี่ยก็แอบเสียวเลยทีเดียวนะครับก็เป็นตัวที่กดให้ตลาดหุ้นมันถอยลงมานะครับโดยวันนี้เนี่ยนะครับปตท.กับปตท.สผ.เนี่ยจับมัดรวมกันนะก็กดตลาดได้ประมาณสัก3จุดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพอรวมกับพวกโรงกลั่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดึงให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยอาจจะดูว่าลงแรงกว่าอาเซียนในวันนี้นะครับ มาดูการเคลื่อนไหวของ SET Index ในวันนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นนะคือเปิดตอนเช้าก็ติดลบเบาๆประมาณ2จุดนะครับเปิดที่ 1,636 แล้วก็ระหว่างวันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะมันเป็นภาพของการซึมลงซึมลงซึมลงนะครับก็ลบไป17จุดไปปิดที่ 1,622 นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าความดีงามของในรอบนี้คือ1คือมันยังคงยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันที่ 1,612 จุดนะครับอันที่2คือมันก็อยู่ในกรอบที่นักวิเคราะห์เขามองกันไว้ว่าระหว่างรอนะครับตัวเลขต่างๆข้อมูลต่างๆนะครับก่อนที่เฟดจะประชุมกันวันที่20ถึง21กันยายนนะเขาก็มองกันว่า Set Index น่าจะเป็นภาพของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบระหว่าง 1,620 จนถึง 1,650 นะเพราะงั้นวันนี้แม้ว่าจะถอยลงมานะก็ยังคงอยู่ในกรอบที่รับได้นะฮะ มาดูกลุ่มหุ้นกันบ้างนะครับสำหรับกลุ่มหุ้นที่เรียกว่าพยุงตลาดในเชิงบวกวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหน้าตาแปลกๆไปนะครับวันนี้ตัวที่ดันตลาดได้สูงสุดนะครับก็คือตัวของอายุธนะครับเป็น Alliance อยุธยานะโอ้โหวันนี้ปรับตัวขึ้นถึง 15% นะครับก็ช่วยดันตลาดได้ประมาณสัก 0.2 จุดเบาๆนะครับแต่ว่าก็เยอะแล้วล่ะนะครับซึ่ง ผมว่ามันค่อนข้างผิดปกติเหมือนกันนะเพราะว่าพอไปเทียบเคียงกับพวกกลุ่มประกันอื่นๆเนี่ยดูตัวเนี้ยผิดหูผิดตามากนะครับอย่างในวันนี้ในเคสของ BLA เนี่ยก็เป็นภาพของการซึมลงเบาๆส่วน Tip Holding ก็เป็นภาพของการขยับขึ้นเขียวเบาๆแต่ว่าอายุเนี่ยนะครับวันนี้เปิดกระโดด 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยืนค้างนะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างผิดปกตินะครับแล้วก็มีวอลุ่มการซื้อขายค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวคงจะต้องมีข่าวอะไรออกมาแล้วล่ะนะครับเพราะงั้นใครที่จะเข้าตามเข้าไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะไปรอดูข่าวก่อนน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาแปลกๆนะไม่เห็นมานานมากนะครับก็คือกลุ่มของสายการบินนะ วันนี้บางกอกแอร์เวย์สเนี่ยปรับตัวขึ้น 4% นะครับแล้วก็ AAV เนี่ยปรับตัวขึ้น 1% นะครับ สิ่งที่สนับสนุนการขึ้นของกลุ่มสายการบินในวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของราคาน้ำมันที่มันปรับตัวลงมานะครับหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับส่วน BA เนี่ยอาจจะมีเด่นกว่า AAV อยู่1เรื่องก็คือว่าเขามีลูกนะก็คือตัวของ BA REIT นะครับซึ่งกำลังจะ IPO กันประมาณกลางเดือนกันยายนนี้ละนะครับซึ่งการออกตัวของ BA REIT ตัวนี้นะครับ ในร่างเดิมน่ะมันก็คือตัวของสมุย Property Fund นะครับตัวนี้ข้อดีของการออก BA REIT คือ จะทำให้ BA เนี่ยได้เงินกลับมาอีกหมื่นกว่าล้านบาทนะครับก็เป็นการช่วยเสริมสภาพคล่องเอาไปทำมาหากินได้ต่อแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีนะเป็นการออกตอนที่จังหวะที่ท่องเที่ยวเรากำลังบูมด้วยนะครับกำลังฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีนะไปเห็นอ่านข่าวมาเขาก็บอกว่าโอ้มียอดจองกันถล่มทลายใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ในวันนี้นะครับก็คือตัวของ Tesco นะครับวันนี้ Tesco เนี่ยปรับตัวขึ้น 4% นะครับก็มีข่าวเข้ามาว่า ตัวของบริษัทน้ำมันของอเมริกานะคือเชฟรอนนะครับก็กำลังอยู่ระหว่างเจรจากับ ทางรัฐบาลของเวเนซุเอลานะครับในเรื่องของการจะพร้อมที่จะกลับมาทำธุรกิจร่วมกันนะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับทางนั้นเขาก็บอกว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่จริงๆมันเป็นข่าวมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังคงจะต้องรอฝั่งของรัฐบาล สหรัฐนะครับในการอนุมัติให้เข้าไปทำรายการอะไรกันได้นะแต่ว่าพอเป็นข่าวออกมาจากรอยเตอร์ว่าเริ่มจับข่าวนั่งคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นระหว่างเชฟรอนแล้วก็ทางเวเนซุเอลาน่ะมันก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับมีความหวังว่าจะได้กลับมาทำมาหากินร่วมกันเร็วๆนี้นะก็ทำให้ตัวของ Tesco เองก็อาจจะได้กลับมาใช้แหล่งน้ำมันดิบจากเวเนซุเอลาอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็บวกขึ้นมา 4% นะครับก็เป็นเรื่องของความคาดหวังเนาะเพราะงั้นใครเล่นตัวนี้ก็ต้องตามข่าวนี้ให้ดีนะครับ ส่วนกลุ่มที่กดตลาดในเชิงลบวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะอย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นรายการเนาะก็จะเป็นกลุ่มที่เสียประโยชน์จากราคาน้ำมันที่มันปรับตัวลงเนาะก็จะมีพวกของต้นน้ำอย่างตัวของสผ.ปตท.โรงกลั่นเป็นต้นนะครับส่วนกลุ่มที่เล่นวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงอย่างเช่นกลุ่มของสายการบินเป็นต้นนะครับ มาดูกลุ่มผู้เล่นในตลาดกันนะครับนักทุนสถาบันก็ยังคงขายติดต่อกันเป็นวันที่5นะครับวันนี้ขายไปอีก 2,234 ล้านบาท รวม5วันเนี่ยแกขายไป 9,700 ล้านบาทแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่แอบตกใจนิดนึงก็คือนักทุนต่างชาตินะหลังจากเรียกว่าเป็นพระเอกมาหลายวันวันนี้ขออนุญาตพลิกเป็นขายนะวันนี้นักทุนต่างชาติขายไป 3,264 ล้านบาทเยอะเหมือนกันนะครับเท่าไปไล่ดูนะครับถือว่าเป็นการขายที่แรงที่สุดในรอบ 47 วันทำการนะ ซึ่งผมเดาว่าการที่ขายแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของการตกใจเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์เฉินตูที่จีนหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอันนึงคืออย่างที่นักวิเคราะห์เขามองไว้ว่าเซ็ตเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการสะสมพลังนะครับระหว่าง 1620 จนถึง 1650 ซึ่งจากวันนี้นะครับกว่าที่จะประชุมเฟดเนี่ยก็อีกประมาณ 20 วันมันก็อาจจะเร็วเกินไปที่จะทะลุ 1650 เนาะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเรียกว่าหมุนทำกำไรกันบ้านสำหรับนักลงทุนต่างชาตินะครับ ส่วนในภาพรวมนะครับมูลค่าการซื้อขายเนี่ยก็อยู่ที่ 79,412 ล้านบาทนะก็ลดลงไป 20% จากเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการทำ rebalance นะของ MSCI Index นะครับก็เลยทำให้ volume เมื่อวานนะมันค่อนข้างสูงกว่าปกตินะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ยังมีผลต่อ sentiment นะครับจิตวิทยาการลงทุนของตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงสัปดาห์นี้นะซึ่งตอนนี้ล่าสุดดาวโจนส์ฟิวเจอร์น่ะอยู่ที่ติดลบ100 จุดกลมๆแล้วกันนะครับลบไป 0.4% แต่ว่าก็เรียนตรงๆว่ามันก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะบางทีแบบหัวค่ำบวกดึกๆลบก็มีเหมือนกันก็คงจะต้อง ไปรอดูตอนช่วงรุ่งสางซะจะดีกว่านะซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาก็เลยมองว่าช่วงนี้เนี่ยดาวโจนส์หรือ S&P 500 หรือ NASDAQ เองน่ะน่าจะอยู่ในภาวะของการค่อยๆซึมลงนะครับเพื่อไปรอฟังผลการประชุมเฟดนะครับ FOMC วันที่ 20-21 กันยาระหว่างนี้นะก็ขาด catalyst ในการดันขึ้นแล้วกันก็เลยทำให้ภาพมันอาจจะดูเมาๆนิดนึงนะสำหรับตลาดหุ้นอเมริกานะซึ่งข้อสังเกตเนี่ยผมเห็นอยู่2เรื่องในวันนี้นะครับอันที่1คือตอนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาก็แปลกนะข่าวดีก็ลงข่าวไม่ดีก็ลงนะครับข้อสังเกตที่2คือวันนี้นะครับมันเป็นวันแรกที่ทางมาตรการ quantitative tightening นะครับของทางเฟดก็จะเริ่มต้นในระยะที่2นะครับซึ่งจะเป็นการเรียกว่าดูดสภาพคล่องออกแรงกว่าเดิมนะของเดิม 40,000 กว่าล้านเหรียญต่อเดือนตอนนี้จะเป็น 90,000 กว่าล้านเหรียญต่อเดือนเพราะฉะนั้นสภาพคล่องนะมันกำลังเริ่มออกไปจากตลาดนะครับมันก็เลยทำให้ หุ้นมันก็เป็นภาพของการซึมลงนะครับข่าวดีก็ลงข่าวลบก็ลงภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าข่าวดีก็ลงนะครับข่าวไม่ดีก็ลงนะครับแล้ว QT มันก็เริ่มต้นแรงขึ้นแบบเนี้ยนะครับสิ่งที่สังเกตเห็นคือ Fund Flow เองนะมันก็มีการขยับนะมันก็จะเห็นว่ามันจะเป็นการขยับจากพวกของสินทรัพย์เสี่ยงก็คือตลาดหุ้นอเมริกานะฮะดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ ก็พยายามที่จะวิ่งไปหาตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเงินสดนะครับสังเกตดู Dollar Index มันก็มีการแข็งตัวมากขึ้นนะก็คล้ายๆว่าคนก็ปิดความเสี่ยงนะครับเพิ่มถือเงินสดมากขึ้นเพื่อไปรอการประชุมเฟดในวันที่ 20 นะครับอีกมุมหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่านอกจากเงินจะไปถึงเงินสดแล้วนะเงินมันก็พยายามวิ่งไปหาในสถานที่ที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่ากับความเสี่ยงนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาอยู่ในวันนี้นะเราก็เลยเห็นฟันโฟนะมันก็มาป้วนเปี้ยนฝั่งของเอเชียกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับมันนี่ก็เป็นลักษณะของฟันโฟที่พอที่จะสังเกตได้ในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีกประมาณสัก20วันนะคิดว่าภาพนะมันน่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นกลับมาที่ตัวอย่างแผนการเทรดนะครับก็โดยความที่ว่ามันยังมีอีกหลายวันกว่าเราจะ เห็นความชัดเจนของนโยบายการเงินสหรัฐเนาะเพราะฉะนั้นภาพของตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะเป็นภาพของการซึมลงนะครับแต่ว่าบ้านเราน่ะอาจจะเป็นภาพของการไซด์เวย์ออกข้างนะครับเพื่อสะสมกำลังนะครับซึ่งเท่าที่ดูอาการของตลาดหุ้นบ้านเราทั้งในฝั่งของแท่งเทียน sentiment การลงทุนโครงสร้างนะครับเหล่า player ต่างๆในตลาดดูอาการตลาดหุ้นบ้านเราน่ะเหมือนจะอยากขึ้นมากกว่าอยากลงนะ เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าอย่างหนึ่งที่มันยัง back up ตัวของตลาดหุ้นบ้านเราอยู่มันก็คือเรื่องของการฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะของภาคท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักนะครับเป็นหัวใจหลักของประเทศเราแล้วก็ยังมี upside จาก ประเทศจีนที่อาจจะส่งคนมากลับมาเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้เช่นกันนะครับแม้ว่าวันนี้ยังเรียกว่าล็อกดาวน์กันอยู่นะแต่ก็ตลาดเองไม่ได้คาดหวังในปีนี้นะตลาดไปคาดหวังกันประมาณสัก ต้นปีหน้าที่คนจีนจะกลับมาเพราะฉะนั้นความคาดหวังตรงนี้มันก็ยังไม่ได้สูญเสียไปนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องเป็นภาพของการ sideway นะแต่เชื่อว่าเป็นการ sideway สะสมกำลังเพื่อเตรียมที่จะขึ้นเมื่อทุกอย่างมันชัดเจนนะครับ เอาละวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับรายการเราจะไม่มีวันศุกร์เนาะวันศุกร์ปล่อยให้น้าแดงได้ไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกับตลาดวายพอดแคสต์ Weekend นะครับในช่วงของวันอาทิตย์บ่ายๆเย็นๆแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีรอบหน้าครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ